คลิปนี้พาไปส่องบรรยากาศชวนฟินกับโมเมนต์ของสองหนุ่มสุดฮอตเก่งและน้ำปิง
ที่ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ทั้งคู่ก็ควงคู่กันมาร่วมงานเฉลิมฉลอง สิบห้า ปีกับ Pandora เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
นะ
คลิปนี้ก็รวบรวมภาพบรรยากาศความหวานๆฟินๆของทั้งคู่มาฝาก เอฟ ซี กันค่ะ
ความที่เรามันห่างกันความที่เรามันห่างไกลความที่เรามันอยู่ไกลใจก็เลยเป็นห่วงแต่ไม่ว่าใจ แต่ฉันไม่เปลี่ยนเพราะเธอคือดวงใจ
น้ำปิงอย่าผิดหวังนะครับสำหรับน้ำปิงเนี่ย สวัสดีครับ น้ำปิงนภัสกรครับ โอเค โอเค
สวัสดีครับ เก่งหฤษฎ์ครับ เป็นแบรนด์ที่แบบมีคุณค่ากับเก่งน้ำปิงมาก ๆ เลยฮะก็อย่างอย่างที่บอกว่าของขวัญที่เราให้กันช่วงแรก ๆ ก็คือ Pandora เลย ก็เป็นความทรงจำที่น่ารักมากๆฮะก็วันนี้ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับ Pandora ครับผม
เป็นคอลเลคชันที่เอาไว้ใส่คู่กันวันนี้เราใส่คู่กันมา พี่ๆขอเล่าถึงตัวที่เป็นตัวกำไลข้อมือก่อน ซึ่งเขาก็ชื่อว่าเอ่อ Moments Heart and Snake Chain Bracelet นะครับ นี่ แต่ว่าถ้าพูดถึงจี้หรือว่า charm ที่ทั้งคู่ใส่มาเนี่ยตัวเนี้ย
ตอนที่เราเล่นเขมจิราต้องรอดจบเนี่ยเราก็จะซื้อ
อืม
charm ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของแบบตัวที่มันเหมือนหน้า acting อะไรเงี้ยหรือว่าตัวที่เราชอบแบบเหมือนให้จำได้ว่าอ๋อตอนที่ฉันซื้อตัวเนี้ย
อ่าอ่า อืม
คือเรา achieve goal นี้แล้วเพื่อให้แบบทุกความสำเร็จมันอยู่ที่ข้อมือข้อแขนเราอะไรเงี้ย
อ่า เออจะได้ไม่ลืมความสำเร็จต่างๆเนาะ
ใช่ใช่
และนี่สำเร็จมาหลายอย่างแล้ว ตอนนี้คือใส่แค่แขนไม่พอแล้ว
ครับ
ต้องอ้อมไปใส่เอว
อ่า
เออ
เอวปุ๊บมา
มีพื้นที่เยอะขึ้น
มาที่คอต่อนี
เออที่คอต่อ่ไล่ไปเรื่อยๆ
ครับผม
ทุกคนเก่งมาก
เก่งน้ำปิง
อ้าว
รู้จักแล้ว
อ่ะทำได้ยังทำได้เลยทำไงทำไง
ตุ๊ปลาดาว
เออ โอ้โห
โอเคหัวใจหน่อยค่ะ
โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยว
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ